สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2568 นะครับ ทางทีเด็ดสเต็ป5ก็มีโปรเจกต์ใหม่มาให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับ เป็นการวิเคราะห์บอลนะครับ ซึ่งถ้าหากพี่ๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาย้อนดูทีเด็ดสเต็ป5จากทางเราเมื่อวันก่อนกันดีกว่านะครับ คู่แรกแฟรงก์เฟิร์ตพบกับอาแจกให้ต่อแฟรงก์เฟิร์ตสกอร์สูงนะครับ จบที่แฟรงก์เฟิร์ตชนะ 4-1 คู่นี้เข้าทั้งแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็สกอร์สูงเลยนะครับ คู่ 2 นะครับ ลาซิโอพบกับวิตอเรียพันเซนให้รองวิตอเรียพันเซนนะครับ สกอร์ต่ำ จบที่เสมอ 1-1 นะครับ เข้าทั้ง 2 เหมือนกันนะครับคู่นี้ คู่ 3 นะครับ แมนยูไนเต็ดพบกับเรอัลโซเซดัดให้ต่อแมนยูสกอร์สูงนะครับ จบที่แมนยูชนะ 4-1 เข้าทั้งแมนยูและสกอร์สูงเลยนะครับ คู่ 4 นะครับ สเปอร์พบกับอักมาให้รองอักมาสกอร์ต่ำนะครับ จบที่สเปอร์ชนะ 3-1 ถือว่าเสียนะครับคู่นี้ คู่ 5 นะครับ เชลซีโคเปนเฮเกนให้ต่อเชลซีสกอร์สูงนะครับ จบที่เชลซีชนะ 1-0 ได้เชลซีนะครับ แต่เสียสกอร์สูง ก็ยังถือว่าบวกนะครับ หากชื่นชอบแนวทางการวิเคราะห์การแข่งขันแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกกับพรีเมียร์ลีกประจำวันเสาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตัน จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านแมนซิตี้กำลังอยู่ในฟอร์มแย่ พวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 จาก 5 นัดหลังสุด อยู่ในอันดับที่ 5 ครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับ พวกเขาฟอร์มไม่ธรรมดานะครับ พวกเขา 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใคร ชนะ 5 นัดติดต่อกัน อยู่ในอันดับที่ 7 มาดูที่แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านแมนซิตี้คาดว่าจะมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับ โดยมีเดอบรอยน์และฮาแลนด์พร้อมลงสนาม ส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันนะครับ คาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยมีเจาเปโดและมิโตมะพร้อมลงสนามครับ วิเคราะห์เกมนี้นะครับ คาดว่าเจ้าบ้านแมนซิตี้น่าจะมาเปิดเกมรุก เน้นครองบอลหาจังหวะเข้าทำประตูเอาครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันนะครับ น่าจะมาเล่นรับรอสวนตามสไตล์นะครับ มาดูที่แฮนดิแคปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านแมนซิตี้เปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่ 3 ลูก คู่นี้เรียกว่าคาดการณ์ยากเลยครับ มั่นใจว่าแมนซิตี้น่าจะมาเน้นเกมบุกด้วยการเล่นในบ้าน มองว่าเข้าทางไบรตันนะครับ แมนซิตี้ปีนี้ถือว่าฟอร์มห่วยกว่ามาตรฐานเลยก็ว่าได้ มองว่านัดนี้แมนซิตี้อาจจะชนะได้ เลยอยากให้ต่อไปที่ทางแมนซิตี้นะครับ ส่วนราคาสูง ผมอยากให้เน้นครับ เกมนี้ยิงกันทั้ง 2 ทีมแน่นอนครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยนะครับ กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์อันดับ 18 กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มย่ำแย่เลยนะครับ เพราะพวกเขาไม่ชนะใครเลยทำได้เพียงเสมอ 2 แพ้ 3 อยู่ในโซนตกชั้นครับ ฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ฟอร์มช่วงหลังแย่นะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 แต่ยังอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับ มาดูที่แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์คาดว่าจะมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 คาดว่าแม้จะเล่นในบ้าน แต่เกมนี้น่าจะมาตั้งรับนะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับ Nottingham Forest คาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นกันนะครับ โดยมีนักเตะคนสำคัญอย่างคริสวูดและมอร์แกนกิฟไว้พร้อมลงสนามครับ วิเคราะห์เกมนี้นะครับ คาดว่าเจ้าบ้านอิปสวิชน่าจะมาเล่นเกมรับ เพราะหวังเก็บไปให้ได้สักแต้มในบ้านนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือน Nottingham Forest นะครับ น่าจะมาเล่นเกมบุกตามสไตล์ที่พวกเขาถนัดเหมือนกันครับมาดูที่แฮนดิแคปกันเลยนะครับ ตอนนี้เปิดมาที่ราคาทีมเยือน Nottingham Forest ต่อครึ่งลูกครับ ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้ถือว่าราคาแปลกมากเลยนะครับ เพราะดูตามหลักแล้วเชื่อว่า Forest เป็นต่อแบบเห็นๆเลยครับ แต่ราคาดันเหลือแค่ครึ่งลูก เลยมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะมีทีเด็ด ผมมองว่าลองอิปสวิชก็ดูดีกว่าจริงๆนะครับ ส่วนสกอร์สูงผมมองว่าเกมนี้อาจจะยากสักหน่อย เพราะบอลหนีตายมักมีทีเด็ด เลยมองว่าคู่นี้ไปทางต่ำดีกว่านะครับ มาต่อกับคู่ที่ 3 นะครับ กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันอันดับ 15 5 นัดหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะ 1 เสมอ 4 ฟอร์มกำลังโอเคเลยนะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดฟอร์มยังสวิงอยู่ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 อยู่ในอันดับที่ 16 ครับ มาดูที่แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันคาดว่าจะมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 แม้จะขาดนักเตะตัวหลักไปบ้าง แต่เล่นในบ้านน่าจะช่วยให้พวกเขามีความมั่นใจขึ้นนะครับ ฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมคาดว่าจะมาในแผน 5-3-2 โดยมีนักเตะคนสำคัญอย่างคูดุสและจารอดโบเวนพร้อมลงสนามครับ วิเคราะห์เกมนี้นะครับ คาดว่าเจ้าบ้านเอเวอร์ตันน่าจะมาเน้นชัยชนะในนัดนี้ อาจจะบุกอย่างเต็มที่เพราะเล่นในบ้านด้วยครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมน่าจะมาเน้นชิงจังหวะจากความผิดพลาดของฝั่งเจ้าบ้าน โดยเน้นที่ 2 กองหน้าในการสวนกลับนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปกันครับ ตอนนี้ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันต่อครึ่งลูก ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่2ควบ2ครึ่งนะครับ คู่นี้หากดูที่ 5 นัดหลังสุด เจ้าบ้านยังไม่แพ้ใครเหมือนจะดูดีกว่านะครับ แต่หากมองจากการที่เสียนักเตะคนสำคัญของทีมไป น่าจะทำให้เกมบุกมีปัญหาได้นะครับสำหรับคู่นี้ผมเลยมองว่าลองไปที่เวสต์แฮมนะครับ ส่วนสกอร์สูงมองว่าเกมนี้น่าสนใจครับ ด้วยทั้ง 2 ทีมขึ้นชื่อในเกมบุกนะครับ มองว่าเกมนี้น่าจะมีฝั่งละประตูนะครับ มาต่อกับคู่ที่ 4 กันเลยนะครับ กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันพบกับวูฟแฮมป์ตันจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่อันดับสุดท้าย 5 นัดหลังสุดพวกเขาแพ้รวดเลยนะครับ มีอยู่แค่ 9 คะแนน การันตีตกชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 อยู่ในอันดับที่ 17 มีคะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่แค่ 6 คะแนนเท่านั้นครับ มาดูที่แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คาดว่าจะมาในแผน 4-4-2 โดยเน้นไปที่เกมรับให้เสียประตูน้อยที่สุดในบ้านนะครับ ฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันคาดว่าจะมาในแผน 3-4-2-1 โดยมีนักเตะคนสำคัญของทีมพร้อมลงสนามนะครับ ทั้งมาเชล มูเนซี่ และสแตนลาเซนครับ วิเคราะห์เกมนี้นะครับ คาดว่าทางเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันจะมาเล่นเกมรับนะครับ เพราะ 2 นัดที่ผ่านมาเจอทีมใหญ่ทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลโดนยิงไปถึง 7 ประตูทำให้นัดนี้น่าจะมาตั้งรับเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับ ส่วนฝั่งของทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับ ต้องการ 3 แต้มเพื่อทิ้งห่างให้พ้นจากโซนตกชั้นมากที่สุดทำให้นัดนี้พวกเขาน่าจะมาบุกอย่างเต็มที่เลยนะครับมาดูที่แฮนดิแคปกันนะครับ ตอนนี้ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันต่อครึ่งควบลูกส่วนสกอร์สูงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้มองว่าฝั่งของวูฟแฮมป์ตันได้เปรียบกว่าจริงๆนัดนี้ถือเป็นนัดสำคัญนะครับสำหรับพวกเขา พวกเขาต้องมาเก็บ 3 แต้มนัดนี้ให้ได้หากอยากจะรอดโซนตกชั้นไปครับ วูฟแฮมป์ตันนัดนี้ชนะแน่นอนครับไม่น่าพลาดส่วนสกอร์สูงผมอยากให้ผ่านไปก่อนนะครับ มาถึงคู่สุดท้ายของคืนนี้นะครับ กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านบอร์นมัธพบกับเบรนท์ฟอร์ดจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธอันดับ 9 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปเสมอสเปอร์ในบ้าน2-2นะครับฝั่งทีมเยือนนะครับเบรนท์ฟอร์ดฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 อยู่ในอันดับที่ 12 นะครับมาดูที่แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธคาดว่าจะมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 ในวิธีการครองบอลนะครับเพื่อบุกหาจังหวะเข้าทำประตู ส่วนฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นกันโดยมีนักเตะคนสำคัญอย่างเอ็มเบโมและวิซ่าพร้อมลงสนามนะครับ วิเคราะห์เกมนี้นะครับคาดว่าเจ้าบ้านบอร์นมัธมาเล่นในบ้านแบบเน้นครองบอลนะครับเพื่อหาจังหวะทำประตูเอานะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดแม้จะมีผู้เล่นเจ็บเยอะนะครับแต่ก็มีปัญหาในนัดนี้แน่นอนนะครับมาดูที่แฮนดิแคปกันนะครับตอนนี้ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านบอร์นมัธต่อครึ่งควบลูกส่วนสกอร์สูงอยู่ที่3ควบ3ครึ่งนะครับ คู่นี้มองว่าฝั่งบอร์นมัธที่เล่นในบ้านได้เปรียบกว่าแต่นัดนี้มองว่ามีสิทธิ์จบเสมอได้นะครับเพราะเกมบุกของเบรนท์ฟอร์ดถือว่าประมาทไม่ได้เลยจะให้มองไปที่ราคารองของฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนสกอร์สูงคู่นี้สูงจริงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า2ทีมนี้สกอร์โดยรวมยิงเยอะมากจริงๆ ส่วนสกอร์สูงเลยคิดว่าน่าจะมีถึง3ลูกนะครับเราลุ้นลูกที่4ได้อยู่นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางจากทีเด็ดสเต็ป5แล้วมาสรุปแนวทางวันนี้กันอีกสักทีนะครับ คู่แรกแมนซิตี้พบกับไบรตันให้ต่อแมนซิตี้เน้นที่สกอร์สูงไว้นะครับ คู่2นะครับอิปสวิชทาวน์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้ลองอิปสวิชทาวน์ เน้นที่สกอร์ต่ำไว้นะครับ คู่3นะครับเอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ลองเวสต์แฮมนะครับเน้นสกอร์สูงครับ คู่4นะครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับวูฟแฮมป์ตันให้ต่อวูฟแฮมป์ตันนะครับให้สกอร์ต่ำแบบไม่ต้องเน้นนะครับ คู่5บอร์นมัธพบกับเบรนท์ฟอร์ดให้ลองเบรนท์ฟอร์ดนะครับกับสกอร์สูงไว้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอล5คู่ของเราในวันนี้ ฝากพี่ๆทุกคนหากชอบแนวทางหรือเห็นด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีเด็ดสเต็ป5ด้วยนะครับ หรือมีความคิดเห็นพูดคุยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากอยากได้ทีเด็ด VIP หรือบอลเต็งเด็ดๆสามารถกดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์หรือ @sp12 ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม